โซเชียลจวกยับเศรษฐานายกปากเปราะปมอิสราเอลคนแห่คิดถึงลุงตู่ฮีโร่ช่วยคนไทยในซูดานวางตัวเป็นกลางศาลมิตรประเทศแนะเศรษฐาดูเป็นแบบอย่างจากกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์ข้อความประณามการโจมตีอิสราเอลโดยระบุว่าเป็นการโจมตีที่ไร้มนุษยธรรมที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บและขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อรัฐบาลและประชาชนอิสราเอลเหตุการณ์นี้ไม่สมควรเกิดขึ้นและผมขอร่วมกับประชาคมโลกประณามการกระทำดังกล่าวซึ่งต่อมาค่ะก็ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากโดยไม่เห็นด้วยกับการที่นายกรัฐมนตรีของไทยออกมาประณามครั้งนี้และแนะให้แสดงตัวเป็นกลางล่าสุดค่ะพบว่าในเพจ Facebook เป่าปุนจุนได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่าแก้ตัวไม่น่าจะทันแล้วสื่อต่างประเทศน่าจะแปลออกข่าวไปทั่วโลกแล้วล่ะว่าผู้นำแต่ละประเทศเชียร์ใครและเจตนาเข้าข้างฝ่ายไหนซึ่งต่อมาก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นปากไวใจเร็วคงลืมตัวว่าตอนนี้เป็นนายกไม่ใช่เสี่ยนิดปากไวไม่พอมือไวนายกนะไม่ใช่ผู้บริหารบริษัทเอกชนจะพาประเทศซวยไปด้วยปากเปราะปากไวเอาคนขายบ้านมาบริหารประเทศเขาจับคนไทยเป็นตัวประกันตั้งหลายคนควรจะคิดบ้างว่าแถลงออกไปอย่างนั้นอันดับแรกเลยมีผลต่อความปลอดภัยของตัวประกันชาวไทยแน่นอนอยากจะรีบถือหางเมกาจนไม่คิดหน้าคิดหลังเลยคิดอยู่ทันทีที่ได้ข่าวว่านายกประนามยังตกใจอยู่เลยทำไมนายกโพสต์อย่างนั้นเงียบเสียก่อนไม่ดีกว่าหรือส่วนการหาทางช่วยเหลือคนไทยก็รีบทำอย่าให้มันบานปลายมาถึงบ้านเราอย่าสร้างความบาดหมางเลยไม่ว่าฝ่ายไหนทั้งนั้นขนาดมาเลเซียปากีอัฟกันตุรกีซาอุดีอาระเบียและสารพัดประเทศมุสลิมยังไม่กล้าออกมาประณามแบบนี้ต่างออกตัวกลางๆไทยกินดีหมีมาจากไหนถ้าเหล่าประเทศมุสลิมไม่พอใจเลิกการลงทุนเป็นศัตรูกับไทยทั้งโลกเราจะอยู่อย่างไรโง่ก็อยู่เงียบๆค่ะอย่าสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้และพบว่าบางส่วนค่ะก็ได้มีการกล่าวถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีที่วางตนเป็นกลางและไม่ออกมาประณามเช่นมีเรื่องให้คิดถึงลุงได้ทุกวันลุงจะไม่ออกความเห็นเกี่ยวกับความขัดแย้งในชาติอื่นรอดูสถานการณ์เพื่อที่จะรอเวลาส่งเครื่องบินไปรับคนไทยกลับถ้าลุงยังอยู่แกจะไม่โพสต์อะไรไม่พูดอะไรรอดูสถานการณ์เตรียมพร้อมเพื่อช่วยเหลือคนไทยที่ได้รับผลกระทบกลับบ้านการเป็นนายกต้องวางตัวให้ดีระมัดระวังในการออกความคิดเห็นกับความขัดแย้งของประเทศอื่นที่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทหารเก่าเขารู้ดีเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ใช่คนอคติก็ด่าลุงหาว่าเงียบไม่แสดงตัวหากย้อนไปค่ะในครั้งที่เกิดเหตุการณ์สงครามกลางเมืองในสาธารณรัฐซูดานช่วงปลายเดือนเมษายนปี 2566 พบว่ามีคนไทยในซูดานที่ต้องทำการอพยพนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมติดตามสถานการณ์ในซูดานและเตรียมความพร้อมในการดำเนินการช่วยเหลือคนไทยอย่างใกล้ชิดโดยกระทรวงการต่างประเทศยังได้ประสานความร่วมมือกับมิตรประเทศสำหรับแผนอพยพคนไทยออกจากซูดานโดยในวันที่ 25 เมษายน 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงสถานการณ์การสู้รบในประเทศซูดานว่าการสู้รบภายในประเทศเขาเราจำเป็นต้องอพยพคนไทยที่อยู่ในซูดานกลับมาตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการอพยพประมาณ 200 กว่าคนโดยกระทรวงการต่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูตไทยในซูดานและสภาความมั่นคงแห่งชาติทั้งนี้คนไทยส่วนหนึ่งเดินทางมาถึงท่าเรือเมืองเจด้าในประเทศซาอุดีอาระเบียแล้วอีกส่วนหนึ่งเดินทางกลางทะเลและอีกส่วนหนึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางด้วยรถยนต์ซึ่งกองทัพอากาศได้เตรียมเครื่องบินไปรอรับแล้วขอให้ครอบครัวสบายใจมากขึ้นว่าเรายังไม่มีใครสูญเสียหรือเสียชีวิตแม้แต่คนเดียวตามที่ตนได้รับรายงานมาอย่างไรก็ตามในวันที่ 27 เมษายนคาดว่าจะเดินทางถึงกรุงเทพจึงขอขอบคุณประเทศซาอุดีอาระเบียที่ช่วยเหลือในการดำเนินการสะดวกและพบว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เคยออกมาประณามการกระทำของฝ่ายใดโดยหวังว่าสถานการณ์จะไม่บานปลายมุ่งเน้นประสานความร่วมมือระหว่างประเทศในการให้ความช่วยเหลือคนไทยเป็นหลักและเดินทางไปต้อนรับผู้อพยพกลับสู่มาตุภูมิด้วยตนเองที่ท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมืองโดยบรรยากาศที่อบอุ่น